สวัสดีค่ะนิชาสตอรี่พาชมเพลินคลิปนี้อยู่กับ นี่ค่ะเลมอนไลม์นะคะ เป็นบอนชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามนะคะเพื่อนๆดูความด่างค่ะสีเขียวอ่อนสลับกับสีเขียวเข้มดูใกล้ๆสวยงามนะคะโฟกัสที่ต้นไม้นะคะอย่าโฟกัสที่คนนะคะ ต้นนี้นะคะนี่เราก็เลี้ยงมาน่าจะปีกว่าๆแล้วนะคะเพื่อนๆดูความสูงนะคะ สูงเมตรกว่าๆแล้วนะคะแล้วก็การเลี้ยงบอนเราสามารถเลี้ยงในน้ำได้นะคะตอนนี้ต้นนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะนิชาจะใส่ไว้ใน เรียกว่าอะไรคะโอ่งนะคะโอ่งไซส์ประมาณปานกลางนะคะเราจะใส่ดินลงไป ประมาณครึ่งนึงนะคะแล้วก็เติมน้ำด้านบนนะคะเขาก็จะสามารถอยู่ได้ด้านบนก็สามารถรับแสงได้เพราะว่าหลังคาเราใช้หลังคาโปร่งแสงนะคะในห้องนี้เป็นห้องต้นไม้นะคะ สามารถรับแสงแดดได้แล้วก็สวยงามอย่างที่เห็นค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวยไหมล่ะคะเดี๋ยวพาชมกันใกล้ๆนะ นี่ค่ะดูลายกันใกล้ๆนะคะดูลักษณะใบก็เหมือนบอนทั่วไปนะคะแต่ความพิเศษของเลมอนไลม์ก็คือเขาจะมีความด่างของใบลักษณะนี้นะคะ เขียวเข้มสลับกับเขียวอ่อนนะคะ ดูนี่ค่ะอันนี้ผลงาน ใครเอ่ยเซมิโจไดนะคะผลงานนะคะ ไม่เป็นไรนะคะดูใบเล็กๆก็มีนะคะไปดูใกล้ๆนะคะเนี่ยค่ะ ใบเล็กๆก็มีนะคะเขาก็จะ แตกออกมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะนี่ค่ะเราสามารถตรงนี้เราสามารถแยกกอด้านล่างออกไปขยายพันธุ์ได้นะคะแต่ว่าเราไม่แยกนะคะเราให้เขาอยู่อย่างนี้นะคะเพราะว่า อยู่อย่างนี้ก็สวยงามดีนะคะแต่ถ้าเราอยากให้เขามีหลายๆเราก็สามารถแยกออกไปใส่กระถางอีกใบนึงนะคะแต่ตอนนี้คือให้เขาอยู่รวมกันอย่างนี้ น่ารักสวยงามดีนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะพาชมต้นไม้กันอีกแล้วสวยงามเช่นเคยคลิปนี้ พาชมกันเท่านี้ก่อนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ